คือว่าวันก่อนผมไปห้างมานะครับ แต่วันนั้นน่ะห้างไฟไหม้เว้ย พอผมจะหนีไปทางบันไดหนีไฟเท่านั้นแหละ บันไดแม่งหายไปเลยเว้ย
โอ้โหโดนไฟไหม้หมดเลยเหรอ
เปล่า บันไดหนีไฟ เฮ้ยเพื่อน ตอนนี้ที่เชียงใหม่เป็นยังไงบ้างวะ
เริ่มเย็นแล้ว
จริงดิทำไมที่ชลบุรีเพิ่งจะบ่ายสองเองอะ
กูหมายถึงอากาศไอสัตว์เอาละนักเรียนถ้าพระเจ้าตากไปกู้กรุงศรีจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมนักเรียน
เอ้า แล้วทำไมไม่กู้กสิกรนะฮะ มีเงินหนึ่งร้อยบาทให้มึงยืมไปห้าสิบจะเหลือเท่าไหร่
เหลือห้าสิบดิ
พิษเหลือหนึ่งร้อย
เอ้าทำไมอ่ะ
เพราะกูไม่ให้ยืม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มีเงินร้อยบาทให้มึงยืมไปห้าสิบจะเหลือเท่าไหร่
เหลือหนึ่งร้อยเท่าเดิม
พิษเหลือห้าสิบเพราะกูให้ยืม
แต่กูไม่เอา
เอองั้นถูกทุยป้ากาแฟแก้วหนึ่งดิ
จ้าได้แล้วจ้ะ
เฮ้ยป้ากาแฟอะไรเนี่ยทั้งฝุ่นทั้งหยากไย่เกาะเต็มแก้วเลยเนี่ยเอ้ย
กาแฟโบราณจ้ะลูก
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อเช้าเว้ยเดินไปเปิดตู้เย็นกระเด็นเลยสัตว์
ทำไมวะไฟช็อตเหรอ
เจอผัก
ซับ
โอ้ยเจ็บหัว
เอ้ยเป็นไร
ผมหยิก
คุณขับรถผิดกฎนะครับ
ผิดยังไงอะครับคุณตำรวจ
ขับเร็วเกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
แต่ผมยังขับไม่ถึงชั่วโมงเลยนะครับ
อ๋องั้นขอโทษด้วยครับ
ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรจะไปสมัครงานเว้ยนัดเขาไว้แปดโมงแต่ไปถึงนะเว้ยต้องกลับมาเนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็หน้าประตูอะแม่งเขียนว่าเลื่อนนะดิพ่องง
วันนี้มีการแข่งขันด้วยนะเว้ย
เฮ้ยจริงดิไหนวะไม่เห็นมีไก่สักตัวเลย
ไก่พ่อ
กูไปซื้อสีทาบ้านมาใหม่เว้ย
เป็นไงมั่งอ่ะ
เจ๋งมากเลยเว้ยมาทำการบ้านด้วยตัวเอง
ฮะอะไร
มันไม่ลอก
ลอกพอ
วันก่อนครับ
ทำไมครับ
ขับรถอยู่ดีๆยางแม่งรั่ว
ร้านปะยางข้างทางก็มีนี่ครับ
โอ้ยกูไม่รอหรอกปะยางเหี้ยอะไรยี่สิบสี่ชั่วโมงคือวันนี้ผมมีนิทานจะเล่าให้ฟังนะครับโจะโจะ
จัดมา
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีต้นโออิชิเพียวริคุยูนิฟอิชิตันอาศัยอยู่ในสวนแห่งหนึ่งจบแล้ว
นิทานเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย
นิทานชาดก
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
อะไร
ก็ด่ามึงไง
อ๋อไอ้เสื้อไอ้กางเกงไอ้กางเกงใน
อะไร
ก็ด่ามึงไง
ด่ายังไง
กูด่าเป็นชุดเมื่อวานครับไปหาสมุดที่ห้องอังกฤษ
แล้วไงต่อฮะ
อาจารย์ฝรั่งถามว่า What are you doing here?
แล้วมึงตอบเขาไปว่าไงวะ
ผมตอบไปว่า Ocean นะครับ
ฮะ
อะไรของมึงก็ Ocean แปลว่ามหาสมุทรไง
ถ้าพ่อแม่มึงจมน้ำอยู่อ่ะมึงช่วยได้คนเดียวอ่ะมึงจะช่วยใคร
ช่วยแม่ดิ
ชัดเลย
ทำไมวะ
พ่อมึงตาย
ในที่สุดผมก็รู้แล้วว่าทำไมผมถึงอ้วน
ทำไมฮะ
เพราะผมใช้ซันซิลใช้แล้วผมมีน้ำหนักขึ้นในเจ็ดวันวันก่อนครับ
ทำไมครับ
แฟนผมตอนอาบน้ำนี่ดูไม่ได้เลยครับ
ทำไมเหรอครับหุ่นไม่ดีเหรอ
มาปิดประตูครับ สวัสดีครับช่างวันนี้ผมเอาคอมมาเพิ่มแรมอะครับ
จะเพิ่มสักเท่าไหร่ดีครับ
เพิ่มจากแรมสิบเอ็ดค่ำเป็นแรมสิบห้าค่ำอะครับคิดเท่าไหร่ครับพี่
อือหือเพิ่มสฝามืดเลยนะครับเนี่ยทุยได้ยินว่ามึงเป็นลูกครึ่งสัญชาติอะไรเหรอ
พ่อกูเป็นแขก
อืมแล้วแม่มึงไง
แม่กูเป็นเด็กเสิร์ฟ วันก่อนเว้ยกูเปิดตู้เสื้อผ้าไม่กล้าหยิบเสื้อเลยต้องยืนรอหน้าตู้ตั้งนาน
แปลกจังเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
กูเจอชุดนอนเลยไม่กล้าปลุกเกรงใจสักอาจารย์หนูครับผมมาสักยันต์ครับ
เออจะสักรูปอะไรดีล่ะ
รูปปลาผู้ชายครับ
หืมเป็นไงว่าปลาผู้ชาย
ก็ปลาคราฟไงครับ
มีแต่ปลาตีนเนี่ยเอาไปแดกก่อนไหม
พ่อครับมีคนบอกว่าบ้านเรามีผีอ่ะ
เฮ้ยบีบีหรอกพ่ออยู่มาเป็นสิบปีไม่เคยเห็นเลย
ก็คนใช้มาบอกผมเมื่อตะกี้อะครับ
งั้นเก็บของเถอะลูกบ้านเราไม่มีคนใช้นะลูก
เมื่อวานนะครับไปธนาคารมากะว่าจะไปขอกู้เงินทำธุรกิจซะหน่อยเจอไล่ไปอาบแดดเฉยเลยครับ
ธนาคารที่ไหนครับเนี่ยแปลกมากเลยเนี่ย
ใช่ครับแปลกจริงอะไรจริงแม่งเขาบอกว่าต้องการคนค้ำอะครับกูงงเลยเนี่ย
นักเรียนนักเรียนคนไหนพูดภาษายุโรปได้บ้าง
โอ้ยสบายครับอาจารย์ผมเคยเรียนมาหลายภาษาอยู่
ไหนลองซักภาษาสิ
ถูกผิดถูกผิดถูกผิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาษาอะไรของเองเนี่ย
ภาษาเช็คครับ
อือหือมีภาษาอื่นอีกไหม
เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิด
อันนี้ภาษาอะไร
ภาษาสวิสครับ
ดีมากมารับไปเต็มๆเลยนักเรียน
คะแนนเหรอครับตีนคุณนี่แหละ